จะมาถามว่าหลังจากดู อาการพ่อทุกวันแล้ว คุณแม่เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
<laughs> ยังไม่ยังไม่คิดเลยเหรอ
กำลังใจเหรอ ถ้ารู้ว่าเราเจ็บป่วย เราก็รีบไปหาหมอก่อน จะสายเกินไป
โอบิดา และมารดา บุญคุณนั้น หนาดังแผ่นฟ้า แผ่นดิน พระปฐมบรมคุณมุนินทั่วทั้งแดนดินยอมยกย่อง บูชา เกิดมาแก้วตายาใจ แม้นมีผู้ใด คอยป้อนข้าวป้อนปลา ยามเจ็บไข้ผู้ใดน้อเยียวยา สอนวิชาให้อยู่รอดปลอดภัย เติบใหญ่เป็นคู่เป็นคนมีความสุขล้นมียศศักดินา พ่อแม่คอยอนุโมทนา คอยเมตตาให้ ลูกลายามจน ก่อนตายมาลายชีวิตปันให้ทรัพย์สินบรรดาลูกทุกคน นี่แหละนะบุพการีชน ในสากลหาเทียบเท่าเปล่ามี ท่านคือร่มโพธิ์ทองของเราเป็นลูกเป็นเต้าอย่าปลาบปลื้มลืมตน ทั้งเศรษฐีหรือผู้ดีมีจนน้อมกมลปลนนิบัติพัดวี กตัญญู
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาถามว่าหลังจากดู อาการพ่อทุกวันแล้ว คุณแม่เหนื่อยไหม
เหนื่อยค่ะ
ปราชญ์โบราณสรรเสริญแยบยล
ยังไม่ยังไม่คิดเลยเหรอ <laughs> ยังไม่คิดเลยนะ คุณแม่บอกยังไม่คิดอะไรเลย แต่ตอนนี้คุณพ่อหลับอยู่พักผ่อนอยู่
ล้ำเลิ
ก็คือต้องดูอาการใกล้ชิดกันไป
ศประเสริฐ
ถ้าวันข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องยอมรับ
อุปถัมภ์
แล้วก็รักษาตามอาการไป
ยามเฒ่าแก่
นะครับ แม่ให้กำลังใจคนไอ้นี่หน่อยสิ
ทั้งพ่อ ทั้งแม่และปู่ย่า
ทุกคนหน่อย
ตายาย
ถ้ารู้ว่าเราเจ็บป่วย เราก็รีบไปหาหมอก่อน
มอบเคารพ
จะสายเกินไป
อภิวัน ยานายพร้อม
อย่างแม่
พระนอใจ
ก็รอแล้วรอเล่ารอจนมัน
ให้ แสนสุขสำราญ
เป็นพิษเป็นภัยเราถึงจะไปหาหมอมันก็
แทนคุณ
รักษาลำบาก
ถึงการไว้
กว่าจะหาย
จน เร่งสร้างกุศล
แล้วก็รักษาไปเรื่อยๆ
ฝากผลบุญส่งไป
เหมือนพ่อ เป็นแล้วก็ไม่อยากไปหาหมอ
กุศล ทานเหมือนดังยานกลไก
เจ็บปวดมาก็ไม่อยากไปหาหมอ
ไหล เลื่อนไปหนุนเนือง
พอเป็นหนักๆจนไม่ไหวถึงจะไปมันก็สายเกิน
เมืองสวร รค์ เท
คนเราน่ะเจ็บป่วยเราก็ต้องหาหมอซื้อหยูกซื้อยากิน
วารักเมืองบน โมทนากุศล
เราไม่รู้ว่าอยู่ข้างในมันเป็นยังไง
ในผลบุญให้ ทาน
ไปหาหมอถึงจะรู้
เปล่งวาจาสาธุสาธุการ
ทุกคนก็ ต้องดูแลนะครับ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ
แล้วลงจานเขียนชื่
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้ครอบครัวโอโมนะครับ
อในแผ่นทอง
แล้วก็ขอบคุณอาการ
ผู้ ใด
ที่เข้ามาหลายๆอย่าง
ได้ก็สู้กัน
หลายๆปัญหาหลาย ๆ
ทำความเสร็จทำให้
หลายๆโรคหลายๆประสบการณ์ที่เข้ามา
พ่อแม่
มันก็ทำให้เราเข้มแข็งขึ้น เดี๋ยววันนี้
ต น
ก่อนจะจบคลิปนี้ก็
ปลิด
มีอะไรแบบว่าจะให้คุณแม่เงินก้อนหนึ่งที่แบบว่าอันนี้จะให้พ่อไปรักษาหรือจะเอ่อ
ทีบุพจารุคน โท ทุกคน
ให้โอนให้พ่อให้แม่ไปเอ่อไปเก็บไว้เลยก็คือ
พ้นอเวจ
หมดหมดในนี้
ี
แต่ว่าไม่ขอพูดนะครับว่าจำนวนนี้มีเท่าไหร่นะครับ
กตัญ ญูกตเวที
แล้วก็อันนี้ก็เป็นของโม
ส จึงเพียรสอนย้ำแม่เรือน
อันนี้ก็จะขอพูดสัจจะตรงนี้ก็คือ
แส
มอบให้คุณแม่ไปเลย
นคุณ
ทั้งหมดนี้ก็ให้ให้พ่อกับูแม่ไปเลย
ล กสี่คนพ่อไม่เคยเกื้อกูล
ขอบคุณค่ะคุณลูก
เน้นสำคุณ
ให้ร่ำร่ำรวยรวย อยู่ดีมีแรงร่างกาย
แ
สาธุ
แข็งแรงคิดสิ่งใดก็หาขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินก็ได้เงินคิดทองให้ทอง
ค่ะ ค่ะ ชีวิตโมจะขอตั้งหลักนะครับ ชีวิตโมจะขอตั้งหลักแค่เงินแค่นี้นะ เงินแค่นี้นะ เงินแค่ประมาณ รวมเบ็ดเสร็จแล้วก็น่าจะตกประมาณพัน ขอตั้งหลักด้วยแค่เงินแค่นี้พอ นอกนั้นจะเอาให้แม่หมดแล้ว แล้วก็งานร้องเพลงก็ได้มาก็จะเอาให้แม่นะ ก็แบ่งสัดส่วนเป็นคนละเอียดแบบว่า แบ่งแบบสับส่วนว่าแบ่งนี้แบ่งให้แม่แบ่งนี้เป็นค่าใช้จ่ายบ้านอะไรอย่างนี้นะหรือว่าการขายของทุกวันก็จะเอามาช่วยที่บ้านด้วยนู่นนี่นั่นด้วยนะครับ โมจะขอตั้งหลักแค่ต่อไปนี้ตั้งหลักแค่พันเดียว ขอบคุณสำหรับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากขอให้ทุกคนสู้ๆไปด้วยกันเหมือนกันบ๊ายบายคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก็สวัสดีค่ะอย่างนี้ด้วย
สวัสดีค่ะ
ถ้าวันนี้มันแย่พรุ่งนี้จะผ่านไป เพื่อไม่ให้พลาดการติดตาม เพจ Facebook จะผ่านไป YouTube โอโม่จะผ่านไป TikTok โอโม่จะผ่านไป Instagram โอโม่จะผ่านไป แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย